สวัสดีค่ะเชฟตู่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเค้กวันเกิดค่ะทุกคนค่ะ เป็นเค้กวันเกิดขนาดสามปอนด์สูตรนี้ทำออกมาได้สองก้อนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะตีเนื้อเค้กพี่พี่จ๋าเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะสำหรับไข่ไก่แล้วก็ปริมาณส่วนผสมนะพี่พี่จ๋าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเชฟจะลงไว้ที่ช่องให้นะคะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ นมข้นจืด ผงวานิลา เอส พี ผงฟู แป้งเค้กค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว พอเรารู้ส่วนผสมแล้วทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันได้เลยค่ะ อันดับแรกทุกคนค่ะ เราก็จะเทไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้ววันนี้นะเชฟใช้เป็นเครื่องตีเจ็ดลิตรตีนะทุกคน น้ำตาลทรายขาวค่ะ เทลงไป นมข้นจืดค่ะ แล้วก็แป้งเค้กค่ะ ผงฟู ผงวานิลา แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น เอส พี ค่ะ เราจะใช้ เอส พี ป้ายไปตรงหัวตะกร้อนะคะ พี่พี่จ๋า แล้วก็เราจะเหลือส่วนของน้ำมันนะที่เรายังไม่ใส่ เราจะตีแป้งให้ครบ ห้า นาที และเราค่อยมาหยอดน้ำมันเป็นสายนะคะ เราก็เอาหัวตีลงได้เลยค่ะ จากนั้นเชฟจะตีไปที่เบอร์หนึ่งก่อนนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้ว เราก็จะตีไปที่สปีดเบอร์หกเลยค่ะ ให้ครบ ห้า นาที หลังจากนั้นเราก็จะหยอดน้ำมันเป็นสายนะคะ เราจะตีรวมๆทั้งหมด หก นาทีค่ะ เราเริ่มตีกันได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ครบแล้ว ห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะ เราก็จะทำการหยอดน้ำมันค่ะ นี่ เชฟจะตีไปที่เบอร์สองนะคะทุกคน หยอดน้ำมันลงไปเลยค่ะ พอหยอดน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราจะตีต่อให้ครบอีกหนึ่งนาที รวมทั้งหมดการตีเค้กเนื้อสปันอยู่ที่หกนาทีค่ะ ตีต่อได้เลยค่ะ พอครบหกนาทีแล้วนะคะทุกคนค่ะเรามาดูเนื้อเค้กกันค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่เนื้อเค้กต้องได้แบบนี้นะคะเห็นไหมจะเป็นริบบิ้นพับไปพับมาแบบนี้ค่ะอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เนื้อเค้กแล้วนะคะทุกคนค่ะเราก็จะมาเทใส่พิมพ์ปอนกันค่ะแล้วก็พิมพ์ปอนนะเราใช้เป็นสามปอนนะคะทุกคนและเราต้องมีแผ่นรองอบแบบนี้ด้วยนะคะแต่สำหรับพี่ๆคนไหนไม่มีใช้เป็นกระดาษไขได้ค่ะ เราไม่ต้องทามาการีนนะคะเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะคน เราจะชั่งอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ สี่ร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็อีกก้อนหนึ่ง หลังจากที่เราเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการกระแทกไล่ฟองอากาศค่ะ และเราจะนำเข้าอบค่ะเราจะอบไฟบนไฟล่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาอบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีเราเอาเข้าอบได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เนื้อเค้กของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเช็คเค้กกันค่ะวิธีการเช็คเค้กนะคะเราจะใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปกลางพิมพ์เลยค่ะ นี่จิ้มลงไปทั้งสองอันเลย นี่ลองจิ้มมาแล้วเนื้อเค้กไม่ติดออกมาแสดงว่าเค้กสุกแล้วค่ะเราก็เอาออกมาได้เลย หลังจากที่เราเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ทำการกระแทกพิมพ์ก่อนค่ะ เราก็รีบคว่ำทันทีเลยค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เค้กของเราหน้ายุบนั่นเองค่ะ เราจะคว่ำไว้แบบนี้จนกว่าเนื้อเค้กเราเย็นและเราค่อยนำออกจากพิมพ์เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตีวิปปิ้งครีมกันค่ะแล้ววันนี้นะเชฟใช้เป็นวิปปิ้งครีมชายโรสยี่ห้อนี้พี่ๆจ๋ารสชาติโอเคหวานกำลังพอดีไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะแล้วก็มาดูขั้นตอนการตีได้เลยค่ะอันดับแรกเราจะเทวิปปิ้งครีมลงไปที่โถผสมได้เลยนะคะตัวนี้เค้กสองเค้กสามปอนด์สองก้อนนะคะทุกคนเราใช้วิปปิ้งครีมประมาณหกร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตีได้เลยค่ะ เราจะตีไปที่เบอร์สูงสุดเลยนะคะเพราะว่าเราต้องการการขึ้นฟูนะตัวนี้เราจะตีคล้ายๆกับไข่ขาวนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของวิปปิ้งครีมที่ได้กันค่ะตีได้เลยค่ะ ตอนนี้วิปปิ้งครีมของเราได้แล้วนะคะ เรามาดูลักษณะของวิปปิ้งครีมที่ใช้ได้นะคะทุกคน นี่ เรามาดูได้เลยค่ะ เนี่ยทุกคนไม่ใช่ว่าตั้งยอดอ่อนนะคะ แค่แบบว่าไม่ได้แข็งมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนมากกำลังพอดีเลยค่ะ หลังจากที่เราได้วิปปิ้งครีมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาปาดส่วนของเค้กวันเกิดที่เป็นบลูเบอรี่ก่อนนะคะ นี่ เราก็ตัดก่อนค่ะ สไปตูล่า ใช้สไปตูล่าปาด ตัวนี้นะเชฟจะตัดแค่สองชั้นพอนะคะ ทุกคนค่ะ ตัดตรงกลางเลยค่ะ เท่าๆกันนะ วิธีการตัดก็คือหมุนค่ะ หมุนแท่นหมุนนะคะทุกคน เวลาเราทำเค้กปอนนะพี่พี่จ๋า อันดับแรกเราต้องเอาวิปปิ้งครีม ป้ายลงไปตรงนี้ก่อน นี่ เพื่อที่จะไม่ให้เค้กของเราหลุดนะคะทุกคนค่ะ นี่ เนื้อสวยมากเลยทุกคน เนื้อสปันนี้เป็นเนื้อเค้กที่แบบเนียนมากๆเลย เราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป แล้วก็ใช้สไปตูล่าปาด หลังจากนั้นเราก็ใช้ filling บลูเบอรี่บีบลงไปชั้นตรงกลางค่ะ และเราก็เอาอีกแผ่นประกบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำวิปปิ้งครีมมาใส่ถุงบีบให้ได้แบบนี้นะคะ มือใหม่นะพี่พี่จ๋าต้องทำแบบนี้นะคะ นี่วิธีการปาดครีมนะ เราก็ใช้ถุงบีบนี่แหละค่ะ วนปาดให้หน้าเรียบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไพ่ปาดข้างๆค่ะ แค่ประคองนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ไปกดอะไรนะ ทุกคนค่ะมาถึงขั้นตอนการแต่งหน้าเค้กกันค่ะ แล้วก็หัวบีบที่ใช้นะคะ เป็นเบอร์ หก บี ทุกคนค่ะ เป็นหัวบีบที่ลายสวยๆนะคะ เราก็ตักวิปปิ้งครีมใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการแต่งหน้าเค้กได้เลยค่ะ นี่สวยมากทุกคน และทีนี้เราก็เอาส่วนของบลูเบอรี่นะคะ ทุกคนขามาแต่งหน้าตรงกลางได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแยมนะทุกคน เราก็เกลี่ยลงไป ไม่ต้องใส่หนามากนะคะ ทุกคนขา ทุกคนค่ะ เค้กบลูเบอรี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเค้กสตรอเบอรี่ต่อค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องทำการตัดเนื้อเค้กก่อนค่ะ ทุกคน ให้มันเป็นสองชั้นเท่าๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ เรียกว่าแผ่นรองนะคะ แผ่นรองเค้กสามปอนด์นะทุกคน เราก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป เราก็ใช้สปาตูล่าปาด เพื่อให้เนื้อเค้กของเราไม่เลื่อนออกจากถาดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ เราก็บีบวิปปิ้งครีมใส่ชั้นตรงกลางก่อน ตักวิปปิ้งครีมใส่ตรงกลาง ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ แล้วเราก็ปาดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ filling สตรอเบอรี่ใส่ตรงกลางค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาอีกแผ่นหนึ่งประกบได้เลยค่ะ นี่ทุกคนค่ะ ประกบให้เท่าๆกันนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปาดวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สเปตูล่าปาดได้เลยค่ะ ทุกคน ปาดหน้าให้เรียบนะคะ นี่ ก็บีบแต่งหน้าได้เลยค่ะ แยมสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ทุกคนค่ะ เมนูเค้กปอนด์สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วพี่ๆจ๋าอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลย และที่สำคัญทุกคนค่ะเป็นอุปกรณ์ที่เชฟทำเค้กปอนด์นะคะ วันนี้นะก็จะเป็นเตาอบหนึ่งร้อยสิบลิตร แล้วก็เครื่องตีเจ็ดลิตรนะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะเชฟตู่ขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ